สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้ วันที่ ห้า สิงหาคมนะครับเป็นพระศาสนจักรให้เราเป็นระลึกถึงวันถวาย พระวิหาร แม่พระแห่งหิมะที่กรุงโรมนะครับก็เป็นสถานหนึ่งในมหาวิหารที่ สำคัญในสี่มหาวิหารนะครับก็มีบันทึกไว้ว่าเรื่องนี้ก็บอกว่า มีการโต้เถียงกันทางด้านเทววิทยาเรื่องธรรมชาติทั้งสองของพระคริสต์เจ้าในฐานะเป็นพระเจ้าและมนุษย์ จนกลายเป็นประเด็นขัดแย้งที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลในต้นศตวรรษที่ห้าเช่น อัธนาซิอุสได้เทศต่อต้านตำแหน่ง ที่ใช้เรียกพระนางว่าพระมารดาพระเจ้า โดยยืนยันว่าพระนางเป็นเพียงแม่ของพระเยซูที่เป็นมนุษย์เท่านั้นอย่างไรก็ดีสังคายนาที่เมืองเอเฟซัสในปีคศ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ได้ยืนยันอีกครั้งว่าตำแหน่งของพระนางมารีคือพระมารดาของพระเจ้า และเพื่อระลึกถึงเรื่องนี้พระสันตะปาปาซิสตุส ที่สามในคศ สี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สี่ร้อยสี่สิบ ได้สร้างบาซิลิกาขึ้นมาใหม่ในกรุงโรม อุทิศถวายแด่พระนางมารี มีชื่อเรียกเป็นภาษาอิตาเลียนว่าซังตามาเรีย มายอเล หรือภาษาอังกฤษที่เรียกชื่อบาซิลิกานี้ว่า เซนต์มารีเมเจอร์ ได้ทำการสร้างขึ้นบนเนินเอสเกวริเน ซึ่งเป็นเนินเขาหนึ่งในเจ็ดของกรุงโรม มหาวิหารแม่พระนี้ถือเป็นหนึ่งในสี่มหาวิหารสำคัญของกรุงโรมเพื่อระลึกถึง สำนักหลักๆซึ่งเป็นศูนย์กลางพระศาสนจักรแรกๆได้แก่หนึ่ง มหาวิหารนักบุญจอห์นแห่งลาเตลัน แทนสำนัก แห่งกรุงโรมที่เป็นธรรมาสน์ของนักบุญเปโตร สองมหาวิหารนักบุญเปาโลนอกกำแพง แล้วก็แทนสำนักแห่งกรุงอเล็กซานเดรีย และก็มหาวิหารนักบุญเปโตรแทนสำนักแห่งกรุงสแตนติโนเปิล แล้วก็สี่มหามหาวิหารแม่พระแห่งหิมะ แทนสำนักแห่งกรุงอันติโอก ซึ่งมหามหาวิหารแม่พระนี่เองถือเป็นวัดใหญ่ที่สุดในคริสตศาสนาที่สร้างถวายเกียรติแด่ พระโดยผ่านทางพระแม่มารีตำนานเล่าว่ามหาวิหารที่ยิ่งใหญ่จากการนี้ เดิมทีสร้างไว้โดยพระสันตะปาปา ลิเบเลียสช่วง สมณสมัยปี สามร้อยห้าสิบสอง ถึง สามร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นผลจากความฝันของสามีชาวสามีภรรยาชาวโรมันที่ร่ำรวยคู่หนึ่งแต่เขาไม่มีบุตรจึงต้องการให้คำมั่นสัญญาว่าจะมอบทรัพย์สินทั้งหมด แก่พระมารดาของพระเจ้า พระนางทรงรับรองคำสัญญานั้นโดยทรงทำให้หิมะตกลง กลางฤดูร้อนในคืนวันที่สี่สิงหาคม สาม คศสามร้อยห้าสิบห้า และทรงปรากฏมาแนะนำพวกเขาให้สร้างวัดขึ้นตรงจุดที่หิมะตกมานั้น และพระสันตะปาปาได้ฝันถึงเรื่องนี้สอดคล้องต้องกัน ในช่วงดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาปีโอที่ห้าราวปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง พระองค์ได้ทรงทำให้วันฉลองนี้กลายเป็นวันฉลองทั่วพระศาสนจักรสากล และพระศพของพระสันตะปาปาองค์นี้ได้ถูกฝังในมหาวิหารนี้ พระสันตะปาปาฟรังซิสมีธรรมเนียมปฏิบัติที่จะเสด็จไปยังมหาวิหารแม่พระแห่งนี้ทุกครั้งก่อนการเดินทางไปเยี่ยมเยียนเพื่อการแพร่ธรรมในที่สำคัญต่างๆ เช่นการเสด็จเยี่ยมเยียนประเทศต่างๆโดยพระองค์จะทรงไปคุกเข่าภาวนาต่อพระรูป ที่ทรงคุณค่ายิ่งของพระแม่มารีพรหมจารีและเมื่อเสด็จกลับมากรุงวาติกันก็จะไปภาวนาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง พระรูปของพระแม่นี้เป็นศิลปะแบบไอคอน กล่าวกันว่านักบุญลูกาเป็นผู้วาดรูปนี้เองและรูปนี้ถูกเก็บรักษาไว้เหนือพระแท่นของวัดน้อยทางด้านซ้ายของพระแท่นหลัง พระแท่นหลักที่อยู่ตรงกลางครับอันนี้ก็เป็นบทที่คุณพ่อวิชัยรัญญาการก็ได้แปลและนำมา เป็นความรู้ให้กับพวกเรานะครับ พี่น้อง เวลาที่เขาไปแสวงบุญที่กรุงโรมกันเนี่ยอันนี้เราพูดว่าสี่วิหารสี่วิหารนั่นก็คือสี่วิหารดังที่บอกแล้วเนี่ย ก็ วัดแม่พระแห่งหิมะเนี่ย เป็น วัดหนึ่งที่ไปแสวงบุญแล้วก็ไปสวดภาวนาเพื่อรับพระคุณการุณอะไรต่างๆก็อาจจะมีทุกๆปีถ้าไม่มีโควิดไม่มีอะไรก็จะมีคน ไปที่นี่เป็นจำนวนมากมายนะครับนี่ก็สิ่งที่ เราทราบดีอัศจรรย์ก็คือมีหิมะตกในที่กรุงโรมกลางฤดูร้อนในวัน ที่สี่สิงหานั้นแล้วก็จึงฉลองวันที่ ห้าสิงหา ฉลองแม่พระ เป็นมารดาของพระเป็นเจ้าแม่พระเป็นมารดาของพระเป็นเจ้าด้วยไม่ใช่เป็นแค่มารดาของพระเยซูในภาคมนุษย์เท่านั้นแต่เป็นมารดาของพระเป็นเจ้าด้วยพระนางได้รับเกียรติดังที่เคยบอกแล้วว่าได้รับเกียรติสูงสุด จาก บรรดาสิ่งสร้างทั้งหลายผู้ที่พระองค์ทรงสร้างมาพระเจ้าทรงสร้างมาครับพี่น้องเพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาภักดีที่เราเทิดเกียรติพระแม่ จึงเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเราจะเห็นมีที่แสวงบุญต่างๆของพระแม่ทั่วๆไปที่แม่พระประจักษ์มาที่นู่นที่นี่จะเป็นที่ลูร์ดก็ตามฝรั่งเศสจะเป็นที่โปรตุเกส ที่ฟาติมาที่โปรตุเกสก็ตามหรือว่าที่เมืองอื่นๆอีกหลายๆเมืองนั้นก็มีการไปแสวงบุญ เราจะเห็นว่าบรรดาคริสตชนคาทอลิกนั้นให้ความสำคัญให้ความเชื่อ แล้วก็เลื่อมใสแล้วก็ศรัทธา ในพระแม่มารีในฐานะเป็นพระมารดาของพระเจ้าและมารดาของเรามนุษย์ทุกๆคนด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่ได้บอกว่าแม่พระเป็นพระเจ้านะเป็น ผู้ที่พระองค์ที่พระเจ้า ทรงเรียกแล้วก็เลือกเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราได้ใช้ ความสำคัญอันนี้ความศรัทธาภักดีต่อพระแม่นี้ ในชีวิตประจำวันของเรา โดยภาวนาผ่านทางพระแม่ขอพระบิดาเจ้าขอพระเยซูเพื่อ ชีวิตของเราเพื่อสิ่งต่างๆในโลกนี้จะได้ดำเนินไปอย่างดีและได้รับความปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด